สีที่สามารถใช้ได้ทั้ง warm tone และ cool tone ค่ะ ปัดได้ทุกโอกาส รุ่นใหม่เนี่ยนะคะ จะมีความมาเปรียบเทียบกันค่ะว่าระหว่าง บลัช DIOR นะคะ ใครมีรุ่นเก่าอยู่แล้วจำเป็นที่จะต้องซื้อใหม่ไหม ส่วนใครยังไม่มีควรซื้อรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ดี ออกบลัชรุ่นใหม่มาชื่อสีเดียวกัน อะไรที่มันแตกต่างคะ เราจะมาปัด DIOR ตัวเก่าก่อนนะคะ หนูนาเพิ่งไปทำการสังคายนามานะคะ ก่อนหน้านี้ที่หนูนาใช้มาตลอด ใช้แปรงบ้าง มือบ้าง ซึ่งคนนิสัยไม่ดีเลยที่มือเร็วแล้วใช้มือนะคะ มือของเราเนี่ยมีน้ำมัน มันก็เลยทำให้ตัวบลัชเนี่ยไม่ค่อยออก ตัวน้ำมันจากร่างกายเรา ความสกปรกบนนิ้วมันลงไป แล้วก็ไป cover blush นะคะ พอเราใช้แปรงอะมันไม่ค่อยออก จนตอนหลังเนี่ยไปเห็น trick มานะคะ ว่าเราจะต้องใช้สกอตเทปนะคะอ่ะทำการดึงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็แปะลงไปอย่างนี้เห็นไหม แล้วเราก็ดึงสกอตเทปออก นางก็จะแบบว่ามีฝุ่นมีผง มันคือความมัน ทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยมีบลัชกลับมาใช้เหมือนเดิม สีมันประมาณนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เราจะใช้พาเลตรุ่นใหม่นะคะ สีเนี่ยใกล้เคียงกันมาก หนูนาเรียกว่าใกล้เคียงนะ ไม่ใช่แบบ exactly the same นะคะ สีตัวเก่าเนี่ยจะอ่อนลงนิดหน่อย pigment เนี่ยน้อยกว่าตัวใหม่ด้วยนะคะ ถ้ามองด้วยตาเนื้อนะทุกคน รุ่นใหม่เนี่ยนะคะ จะมีความ bright มากกว่า ฝั่งนี้จะมีความตุ่นกว่านิดหน่อยนะคะ เมื่อปัดออกมาแล้วอะมันไม่ได้แตกต่างกันแบบเป็นนัยยะเลยนะคะ บอกเลยว่ามันแทบแบบไม่ค่อยเห็นความต่างของสีเท่าไหร่ ถ้าเกิดใครไม่มีสีประมาณนี้เลยนะคะ แนะนำและเชียร์เลยให้ซื้อรุ่นใหม่ สีสวยมาก สี rosewood เนี่ยเป็นสีที่สามารถใช้ได้ทั้งโทน warm tone และ cool tone ค่ะ คนผิวขาวมากๆ แตะแค่นิดนึงก็จะดูแบบระเรื่อระเรื่อนะคะ แล้วเป็นสีแบบธรรมชาติมาก ปัดได้ทุกโอกาสนะคะ ไปกับสีนี้ได้หมดเลยค่ะ แนะนำเลยค่ะ